โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับพิมพ์และครูสมุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยความที่พิมพ์ใช้โทรศัพท์เยอะ วันๆพิมพ์นั่งทำงานโทรศัพท์ตลอดเลย
อืม
แล้วทีเนี้ยท่าที่พิมพ์ใช้ยืดนะคะ
ค่ะ
ก็คือท่าอย่างเงี้ยที่รู้ๆกันท่าอย่างนี้ท่าอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมหมุนอยากจะได้ท่าอื่นที่แบบเด็ด
อืม โอเค ได้ค่ะ
ๆอืม
ก็จะเป็นท่าที่มีการขยับพวกข้อต่อของช่วงข้อมือ แล้วก็รวมถึงเป็นจุดกดจุดพวกกล้ามเนื้อที่ทำให้มันคลายบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งมือค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้านอกขอแบบสอนท่าพื้นฐานอันเก่าก่อนได้ไหมปกติพี่จะทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ยังไงดีคะ ค่ะ ใช่แล้วก็จะแบบจับอย่างเงี้ย
ทีเนี้ยบางคนทำแล้วจะไม่ค่อยรู้สึกตึง หรือบางคนทำทำผิด
อืม มันมีแบบเทคนิคให้ตึงได้อีก
ใช่ คืออย่างเวลาเราทำท่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใช้มือนะคะ แล้วก็เหยียดแขนมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือจับจับทั้งปลายนิ้วทั้งหมดนี้ทั้งหมด
จับปลายนิ้วค่ะแล้วก็กระดกใช่ไหม เราหมุนออก ทีนี้ถ้าเราต้องการให้ตึงขึ้นอ่ะ เราต้องบิดศอกออกอีกนิดนึง
คือไม่ควรหันอย่างนี้
ใช่บิดศอกออกใช่
หันศอกออก โอ้
แล้วก็ทิ้งให้ไม่เกร็งบ่า
โอ
ช่วงบนอ่ะไม่ควรเกร็ง
้ย เออชอบเกร็ง
เราสิ่งที่ต้องตึงอ่ะคือหน้าแขน
ค่ะ
ใช่
ตอนนี้ตึงเลยค่ะ
แล้วเอาที่รู้สึกตึงสบายไม่เจ็บนะคะ ค้างสักประมาณห้าวิถึงสิบวิ
แปลว่าใครที่แบบปกติทำแล้วหันไปทางอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่ค่อยจะ
ทำอย่างเงี้ยหรือยกอย่างเงี้ยจะไม่ตึง
คือเอาไหล่มาช่วย
ใช่
อ๋อ เราต้องหันอย่างนี้แล้วไหล่ลง
คือเราอาจจะต้องบิดศอกออกนิดนึงค่ะเป็นท่าหมุนออก
อ
แล้วก็ค่อยกระดกข้อมือถึงจะรู้สึกตึงบริเวณหน้ามือ
ื ม รู้สึกแตกต่างทันที
อีกส่วน ใช่ อีกท่าหนึ่งจะเป็นท่าที่ตรงข้ามใช่ไหมคะเหมือนกันเลยค่ะ
ถ้าอย่างนี้ ค่ะ
เวลาทำนะคะ พับอย่างเงี้ยเสร็จบิดศอก
อันนี้เราต้องจับตรงตรงตัวมือเลยใช่ไหมคะ
จับตรงนี้เราไม่ได้จับตรงนิ้วแล้ว จับตรง
อ่ะจับตรงนี้เลยนะ
ฝ่ามือ
ค่ะ
แล้วก็กระดก แล้วก็หมุนศอกออกเหมือนกัน
หมุนออก หมุนออกอย่างนี้
ใช่ อ่ะ ทีนี้เวลาทำหัวไหล่ไม่เกี่ยวกับหัวไหล่ ลองแค่แบบบิดศอกออกเฉยๆ
อ่า
เออ แค่นี้
อื
อ่า
ม
แล้วเราก็จะรู้สึกตึงบริเวณช่วงกล้ามเนื้อตรงด้านหน้า
ค่ะ
ตรงบริเวณกล้ามเนื้อตรงนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจุดเกาะมันจะเกาะตั้งแต่ตรงเนี้ยลงมาถึงด้านหน้าของเรา มันก็จะช่วยยืด
อืม
สองท่านี้เป็นท่าที่ส่วนใหญ่เจอตามอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็คือทำได้แต่ว่าควรจะยืดเท่าที่รู้สึกตึงสบาย
ใช่ใช่ ค่ะ
อืม
คือไม่ควรที่จะแบบว่าฝืน เอาเต็มที่เลยอะไรอย่างนี้จัดหนัก
ใช่ หรือว่าทำค้างนานๆก็ไม่ดีค่ะ เพราะว่าพวกเส้นประสาทบริเวณมือเยอะ
อืม
หรือบางทีเราทำจนรู้สึกชาไม่ควร <laughs> บางคนทุก
<laughs> ก็ สักสามสิบวิสิบห้าวิอะไรอย่างนี้
พยายามยืด ทำสักประมาณ ห้าถึงสิบ วิ แต่ทำซ้ำ ซ้ำๆเอา สามถึงห้ารอบก็พอแล้ว
อืมนะ
ค่ะ แล้วก็เน้นทำบ่อยๆเอาก็พอระหว่างวัน
ค่ะ
ทีนี้ท่าอื่นที่เป็นช่วยเหมือนกัน
ท่าเด็ด <laughs> ท่าเด็ด
บางทีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คนที่ใช้ข้อมือมากๆอ่ะบริเวณข้อมือของเราตรงเนี้ย
ใช่
มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ
วางอยู่บนโต๊ะตลอด
เอ่อ เยื่อตรงหุ้มบริเวณปอกตรงข้อมือ ภายใต้ปอกตรงเนี้ย
อืม
มันจะมีเส้นเลือดกับเส้นประสาทวิ่งมาเลี้ยงข้อมือ
อืม
ทีนี้บางคนที่มีการกระดกข้อมือ เช่นพิมพ์หรือ
มือถือ
ถือโทรศัพท์เยอะๆ มันจะมีอาการบีบรัดข้อตรงเนี้ยเราจะรู้สึก
อ่า
ไม่เมื่อยหน่วงๆตึงๆ
ค่ะ
ทีนี้เราจะพยายามขยายบริเวณข้อตรงนี้
อืม
ก็โดยใช้วิธีมืออีกข้างนี่แหละกนะคะ
ค่ะ
ไปบริเวณตรงช่วงข้อมือของเราแล้ว
คือมันจะเป็นกระดูกสองอันใหญ่ๆตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วกำช่วงเหนือกระดูกสองอันนั้นใช่ไหม
คือกระดูกกระดูกข้อมือนะคะ มันจะมีอย่างนี้กับกระดูกของแขน มันจะมีสเปซ
อ่า นี่คือกระดูกแขนที่เป็นสองเส้นขึ้นมาใหญ่ๆอย่างนี้ปุ๊บ
ตรงนี้ ใช่ทีนี้เราอ่ะจะให้กำบริเวณช่องว่างเนี่ย แค่บีบมันนิดนึง มันจะทำให้กระดูกสองช่วงตรงเนี้ยมันมีการยืดออกนิดนึง
แยกออกจากกัน อ่า
แต่เราไม่ต้องกำแรงมาก กำแค่ให้รู้สึกว่ามันยืดเล็กน้อย แล้วก็อาจจะขยับนิดนึง กระดกกับ
ก็คือกำแล้วก็ขยับนิดนึง
ใช่ เป็นการเหมือนค่อยๆยืดมัน
ค่ะ
อ่า อาจจะทำสักประมาณสิบครั้งขึ้นลงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็คือเรียกว่าขับรถเยอะๆก็ได
ใช่ใช่
้หรือแบบว่า
มันจะเป็นการทำให้ช่องช่องตรงเนี้ยที่มีเส้นเลือดเส้นประสาทวิ่งอ่ะมันโฟลว์แล้วก็มันยืดหยุ่นมากขึ้นจากปกติที่เราใช้งานใช้งานแล้วมันมี
อืม
tension เกิดขึ้น
คือของพิมพ์เนี่ยเหมือนกับจับตรงนี้เลยแล้วก็รัดอะไรอย่างงี้อ่ากำ
ใช่ เราก็จะรู้สึกเลยว่าเวลาเรากำเนี่ย อันนี้รู้สึกไหมรู้สึกไหมกำอ่ามันจะรู้สึกสบายแล้วก็อาจจะขยับเบา
สบาย <laughs> คือ กำเองก็สบายระดับหนึ่งแต่พอมีคนกำให้เพราะว่าเราไม่ต้องเกรงข้างนี้ไงใช่ป่ะผัดกันกำกับเพื่อนค่ะเผื่อไว้ที
ๆใช่ ท่านี้ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งที่สามารถทำได้
เอ้ยท่านี้ work มากเลยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยในอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยมี
อืม แต่ก็ก็คือต้องทำแบบพอดีพอดีค่ะใช่
อืมอืมอืม
ส่วนอีกท่าหนึ่งให้ไปสองท่า
ค่ะ
อีกท่าหนึ่งเป็นท่ากดจุด เป็นจุดที่บริเวณที่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ
อืม
มันจะมีเหมือนกับช่องว่างตรงนี้
ค่ะสามเหลี่ยม
อ่ะ ให้เราอ่ะใช้นิ้วโป้งอ่ะกด <laughs> รีแลกซ์นะ
จี๊ดจี๊ด
มันจะมีความรู้สึกตึงๆ ถ้าคนที่ไม่เคยยืดบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งฝ่ามือก็คืออาจจะกดค้างค่ะ
ค่ะ
สักประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงสิบ วิ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆผ่อน
ค่ะ
มันก็จะรู้สึกคลายบริเวณกล้ามเนื้อฝ่ามือ อ่ะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่กดบ่อยๆได้เราจะกดด้านนี้
อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะกดเองได้แล้ว
หรือเราจะใช้ด้านนี้ก็ได้
อ๋อกดด้านนี้ก็ได้
เพราะมันเหมือนกัน
ก็คือเหมือนกับเหมือนกับหนีบเป็นหนีบหนีบคู่อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เรากดเหมือนกัน กดให้รู้สึกตึงๆ รู้สึกบางคนก็จะตึงมาก ก็กดค้างไว้นิดนึงสักสิบวิ
พิมชอบท่าที่ครูหมุยให้มากเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเราสามารถทำขณะขับรถก็ได้หรือแม้แต่บางทีอยู่บน
ใช่
บี ที เอส หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ท่าที่โฉงฉางแบบว่า <laughs> อะไรเงี้ยมันเป็นท่าที่แบบอย่างนี้แล้วก็จับด้วยตัวเองได้ไม่ต้องมีใครมาช่วยเราอะไรอย่างงี้อ๋อนี่ดีมากๆเลยอะค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ อันนี้มันก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อ
อื
รีแลกซ์ฝ่ามือ
มนะคะ
อืมเป็นสองท่าง่ายๆ ลองทำดูนะคะ อันนี้
ค่ะ ก็ถ้าเกิดท่านไหนชอบอะไรสไตล์นี้ที่แบบว่ามีความ rehab มีความแบบว่านอกเหนือจากสร้างความแข็งแรงแล้วก็มาฟื้นฟูร่างกายด้วยนะคะก็จะมาหาครูหมุยที่ Regeneralife ก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรสามารถเอาพวกอะไรนะชาร์ตเอาอะไรจากโรงพยาบาล
ค่ะ ชาร์ตพวกผลเอ็กซเรย์ ผล เอ็ม อาร์ ไอ ถ้าคนมีปัญหาสุขภาพเนี้ยค่ะ เราไปหาหมอมาอย่างเงี้ย เอามาช่วยในการแบบตอนที่สมมติซักประวัติ
วิเคราะห์ใช่ไหม
เราจะ เราจะได้รู้ว่า เออ มีรอยโรคอะไร เล่นอะไรบ้างได้มากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้สำหรับวันนี้พิมพ์กับครูหมุยลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน episode หน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะ